สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่3วันเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน Ems นะครับแบบลงทะเบียนมีการรับประกันสินค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ นัดรับได้นะครับที่ JJ มอ เซ็นทรัลลาดพร้าวหรือละแวกใกล้เคียงนะครับสินค้าเกิน 50,000 บาทเพิ่มที่นัดได้นะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ ต่างหูโอปอเอธิโอเปียตัวเรือนทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรเกสร 32 เม็ด 0.30 กะรัตน้ำหนักรวม 2.50 กรัมความยาวหน้าชิ้นงาน 1.5 เซนติเมตรกว้าง 1.2 เซนติเมตรราคา 13,900 บาทครับ ชิ้นนี้เป็นต่างหูไม่ใหญ่นะครับเป็นขนาดเล็กไซส์น่ารักน่ารักนะครับ เพชรทุกเม็ดนะครับสวยงามดีนะครับเล่นไฟนะครับขาวสะอาดดีนะครับโอปอจัดอยู่ในเกรดที่ Play Color นะครับเล่นไฟทุกครั้งที่โดนแสงนะครับเปลี่ยนสีไปมาสวยงามแน่นอนครับแต่โอปอขนาดไม่ใหญ่นะครับเนื่องจากชิ้นงานเป็นชิ้นงานเล็กนะครับก้านแหวนตรงสวยงามดีนะครับ เขาจะเสริมจุกยางเข้ามาด้วยนะครับเป็นจุกซิลิโคนนะครับ เวลาพี่ๆใช้งานนะครับสวมใส่จะได้ไม่เกิดการระคายเคืองหูนะครับถือว่าดีมากนะครับ ตัวเข็มเป็นทองคำแท้หมดนะครับ 75% เท่ากันหมดนะครับ สวยงามนะครับตัวเรือน ชิ้นงานไม่ใหญ่มากนะครับชิ้นงานเล็กกำลังน่ารักนะครับความยาวของหน้าชิ้นงานนะครับ 1.5 เซนติเมตรกว้าง 1.2 เซนติเมตรนะครับ Play Color ทั้งสองข้างนะครับเป็นโอปอไซส์เล็กนะครับขนาดไม่ใหญ่นะครับเตยล็อกโอปอสวยงามดีนะครับไม่เบี้ยวนะครับ ทองคำชิ้นนี้ 2.5 กรัมนะครับเพชร 0.30 กะรัตนะครับ สวยงามดีหมดทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวให้เทียบกับขนาดเหรียญ10นะครับเป็นชิ้นงานไซส์เล็กนะครับพี่ๆจะได้คาดเดาขนาดได้ถูกนะครับ เพราะบางทีบอกเป็นเซนติเมตรไปพี่ๆคาดเดาไม่ถูกนะครับ ชิ้นงานประมาณนี้นะครับเป็นชิ้นงานไซส์เล็กนะครับน่ารักน่ารักนะครับราคาเบาๆนะครับ 13,900 บาทสามารถต่อรองได้นะครับพี่ๆแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ มาพร้อมใบรับประกันทางร้านเหมือนเดิมนะครับพร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับใส่เบื่อแล้วอยากเปลี่ยนชิ้นใหม่อยากขายคืนได้หมดนะครับขอแค่เพชรอยู่ครบพลอยอยู่ครบสินค้าไม่บุบสลายมากเกินไปนะครับ สวยงามนะครับเป็นไซส์ที่น่าใช้งานนะครับไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับเพราะบางท่านใส่ต่างหูที่ชิ้นใหญ่มากเนี่ยน้ำหนักเยอะนะครับจะเกิดอาการเมื่อยเกิดอาการระคายเคืองได้นะครับชิ้นนี้จัดว่าเหมาะสมนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ พี่ๆที่อยู่กทมนะครับนัดรับสินค้านัดชมได้นะครับที่ JJ Mall เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับ ส่ง EMS แบบรับประกันสินค้ามีวงเงินรับประกันนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือ 100% นะครับ มารับที่ร้านนะครับร้านอยู่แม่กลองวันเปิดร้านแจ้งไว้ต้นคลิปนะครับราคาพูดคุยต่อรองได้นิดหน่อยนะครับสำหรับบางชิ้นนะครับหากพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับทั้งเพชรทั้งพลอยออกใบเซอร์ได้หมดนะครับแต่ทางร้านยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าเป็นของแท้ทั้งเพชรทั้งพลอยนะครับไม่จำเป็นต้องออกใบเซอร์ก็ได้นะครับพี่ๆพิจารณาได้นะครับขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบพระคุณครับ